ทำใจให้มันสนุก ยิ้มแย้มตลอดไป หากความทุกข์จะมาเมื่อไร เรานั้นต้องไม่กลัว ดวงตาจะสดใส ดวงใจไม่มืดมัว ใจเราเมื่อมันสนุกสิ่งที่เจอมันก็คือความสุขใจ
ดูดิ ดูดิ
เราพยายามที่จะหาทางพ้นความลำบาก ในใจจริงทุกคนก็คือเราอยากสบาย พอมาเจอปัญหาไม่อยากจะคิดว่าเรื่องมันใหญ่ จะทำยังไงกันดี ทำใจให้มันสนุก ยิ้มแย้มตลอดไป หากความทุกข์จะมาเมื่อไร เรานั้นต้องไม่กลัว ดวงตาจะสดใส ดวงใจไม่มืดมัว ใจเราเมื่อมันสนุกสิ่งที่เจอมันก็คือความสุขใจ ฟังฟังดูเพลินๆจะรู้เองว่ามันไม่ยาก
เดี๋ยวการดำเนินการต่อไป
จะเป็นไรถ้าลองทำดูก็เพื่อมันดี
คุณนายท่านนายกกิ่งกาชาดวันนี้สองเคสที่มาดูในวันนี้เป็นไงบ้างครับสภาพความเป็นอยู่
เอ่อ ต้องเรียนตามตรงว่าเราไปมาหลายที่ แล้วเราก็เห็นสภาพการเป็นอยู่แบบนี้ หลาย ๆ คนที่เราไปค่อนข้างเยอะใน
อืม
ในเขตพระประแดง ในอำเภอพระประแดงนะคะ ก็กิ่งหวังว่าถ้า ถ้ามีอะไรให้กิ่งช่วยเหลือให้บอกนะคะ แล้วก็แจ้งทางกิ่งได้เลย
อืม
อะไรที่กิ่งช่วยได้เราก็จะช่วยอย่างเต็มที่ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ท่านนายกจะฝากอะไรถึงแบบเอ่อ พี่น้องประชาชนหรือภาคเอกชน ห้างร้านบริษัทที่อยากจะทำสาธารณประโยชน์แต่ไม่รู้ว่าจะไปสนับสนุนหรือไปเกี่ยวข้องประสานงานกับเอ่อหน่วยงานไหนเอ่อท่านนายกต้องแนะนำนิดหนึ่งครับ
อา ค่ะ เอ่อ ต้องเรียนแจ้งอย่างงี้ค่ะ เราสามารถแจ้งที่กิ่งกาชาดอำเภอพระประแดง หรือที่อำเภอพระประแดงก็ได้นะคะ แล้วก็ทางอำเภอจะประสานกับทาง ทางกิ่งเองนะคะ แล้วก็การบริจาคทุกอย่างเนี่ย เราจะมีเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นใบเสร็จ เป็นสามารถเอาไป อ่า แล้วก็ไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย
อืม
นะคะ ตรงนี้ให้ฝากไว้ก็ ช่วยๆกันค่ะ เพราะว่าพี่น้องของเรายังลำบากอีกเยอะ ใช่
อืมโอเค ครับขอบคุณครับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผอคนไหนเนี่ย
อ่า
อยู่ไหม
อืม
อ๋ออยู่ มือหนึ่งมือหนึ่ง โอ้โหที่บ้านยังไม่พอเลย
นี้นะครับภาคส่วนต่างๆได้เข้ามาดูแล ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับสำหรับครอบครัว สองครอบครัวนะครับที่อยู่ในชุมชนสถิตธรรมคุณหมู่ที่สิบเก้าตำบลบางยะแพรก ประกอบด้วยท่านนายก กิ่งกาชาด อำเภอพระประแดงท่านนายอำเภอพระประแดง พร้อมทั้งสมาชิกนะครับวันนี้มีสาธารณสุขอำเภอ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอยู่เจริญ รวมถึงทางเทศบาลโดยท่านนายกเทศมนตรีสังเกียรติกุลเจริญ คณะสมาชิก กองสวัสดิการสังคมครับกองสวัสดิการสังคมในส่วนของการ ฝ่ายพัฒนาชุมชนนะครับได้ลงมาให้ความช่วยเหลือ กับคุณป้าทั้งสองครอบครัวนี้นะครับซึ่ง มีรายได้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายนะครับตลอดมานะครับวันนี้ได้นำสิ่งของมามอบให้ นะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ในส่วนของเทศบาลเองโดยกองสวัสดิการสังคมนั้นก็จะดูแลเรื่อง เรื่อง การการดำรงชีพนะครับการดำรงชีพนะครับก็จะมีการไปเปิดบัญชี นะครับเพื่อที่จะนำมา เป็นค่าใช้จ่าย ในเบื้องต้นด้วยนะครับขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับขอขอบคุณนะครับ
ครับท่านรองครับนิดนึงอ่ะทางเทศบาลเนี่ยท่านท่านเลขา นะนะก็ได้ประสานกับสถานศึกษาของน้องด้วยทั้งสองคน
ครับครับครับ
ว่าจะหาทางช่วยเหลือ
ครับ
ท่านท่านท่านช่วยนิดนึงครับ
ครับก็เรื่องเรื่องการศึกษาของน้องนะครับที่ที่มีปัญหาอยู่ว่าบางวันไม่ได้ไปโรงเรียนเนื่องจากว่าไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีทุนอาหารกลางวันไปเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องค่าเทอมนะครับอันนี้ก็ได้ประสานกับทางโรงเรียนแล้วแล้วก็จะประสานกับท่านนายกอีกทีซึ่งเป็นประธานกรรมการสถานศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมอยู่แล้วนะครับว่าจะหาทางแก้ไขระยะยาวให้กับน้องทั้งสองคนเนี่ย
ครับ อืม อืม
ยังไงนะครับก็จะช่วยกันประสานงานซึ่งผมเนี่ยติดต่อเบื้องต้นไปที่โรงเรียนเตรียมอุดมแล้วว่าเดี๋ยวเลิกจากตรงนี้ก็ว่าจะเข้าไปประสานงานกับทางโรงเรียนเลยนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจก็อยากจะช่วยให้เด็กเนี่ย
อืม อืม อืม
สามารถไปโรงเรียนได้ในในทุกๆวัน
อืม
นะครับ
โอเค
ท่าน นายกกิ่งกาชาดนะครับวันนี้เราได้มี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลอยู่เจริญมาด้วยนะครับก็ให้เห็นความร่วมมือ
อืม
หลายๆส่วนนะครับมีพี่ๆนักข่าวด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับเนื่องจากว่าชุมชน สถิตธรรมคุณหมู่ สิบแปด นี้เป็นชุมชนที่หนาแน่นนะครับประชากรก็มีรายได้น้อย มีรายได้น้อยนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ
ก็นะครับ
อันนี้ที่ปรึกษา
อาที่ปรึกษาและท่านเลขาด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานปู่เจ้าทั้งหมดเลยนะครับ ที่มาช่วยเห็นรอยยิ้มของชาวบ้านแล้วนะได้ก็เราช่วยไม่ได้มากก็ส่วนหนึ่งก็ยังดีนะครับ
ได้ครับ
ก็ฝากท่านรองอีกนิดนึงเรื่องที่ไปทับเปิดบัญชี
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่าครับครับได้ได้ครับนายกได้สั่งการมาแล้วนายกสั่งการมาแล้วครับครับ
เนาะท่านท่านสพ อ่าเดี๋ยวให้ไปครับ ได้ครับ ก็โอเคครับว่าวันนี้ก็เห็นรอยยิ้มแล้วก็ทีมงาน
ขอหม้อข้าวหุงข้าวสักใบ
อ๋อครับยายเดี๋ยวไงเดี๋ยวทางเราจะช่วยประสานให้นะวันนี้วันนี้รู้สึกไงบ้างที่ทางหน่วยงาน
นะ ดีใจมากจ้ะ
มาช่วยเหลือยาย
จ้ะ
อืม เป็นไงลำบากมานานแล้วนะยาย
อืมจ้ะ
มองข้าวแล้วยายไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมีสปอนเซอร์เลยยังไง โอเคครับยายไม่ต้องร้องไห้ครับครับขอบคุณมากครับวันนี้หน่วยงานก็มาหลายหน่วยงานเนาะมาช่วยกันดีใจไหมยายดีใจไหม
อืม จ้ะ ดีใจจ้ะ
ดีใจมากเลยไหม วันนี้เราก็พัดลมก็มีแล้วใช่ไหมตอนนี้ แต่ก็ไม่ได้เพียงพอใช่ไหม
อืมมันจ้ะ
อืม
ว่าจะขออยู่ตรงนี้นอนตรงนี้
อ๋อยายนอนตรงนี้
จ้ะ
อ๋อแล้วบ้านเบิ้งก็ทรุดนะ
จ้ะ
โอเคครับ ยายไม่เป็นไรเดี๋ยวทางหน่วยงานเขาจะช่วยใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็เบื้องต้นไปก่อนนะก็มีพัดลมมีข้าวสาร
จ้ะ
โอเคครับยายขอบคุณมากครับ เรารู้สึกไงที่หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือครับ
ดีใจครับ
อืม
แล้วก็อยากขอบคุณเขาที่เข้ามาช่วยเหลือทุกทุกอย่างครับ
อืมแล้วเราจะตั้งใจเรียนไหมถ้าเราได้โอกาส
ตั้งใจเรียนครับ
แล้วความรู้สึกไงวันนี้พัดลมได้รับแล้ว ปกติเราไม่กี่ตัวนะพัดลม
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวนะ แต่สภาพเก่าแล้วใช่ไหม
ครับผม
วันนี้ท่านเจ้าคุณก็ให้มารู้สึกไงบ้างครับ
สุดดีดีใจมากๆครับที่มีพัดลมเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
อืม อ่าไม่มีพัดลมเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วเรื่องการเรียนนะครับ
ครับ การเรียนผมตั้งใจเรียนครับ
เรา ตั้งใจเรียนแล้วเป็นนักกีฬาด้วยไม่ใช่เหรอชอบเล่นบอล
ครับผม
นี้ทางหน่วยงานทางเทศบาลก็เข้ามาช่วยเหลือแล้ว
ครับ
อืมอยากอยากฝากอะไรไหมอยากฝากบอกอะท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านไหม
อยาก อยากฝาก อยากฝากบอกทางท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
อืม
ขอขอบคุณทุกอย่างครับที่เข้ามาช่วยเหลือ ขอบคุณครับ